เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก ChatGPT เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน เงาลับแล EP 1 ตอนที่ 1 ภาพสุดท้ายของหมอก
เฮ้ยเต้ย ดูนี่ดิ ภาพถ่ายเก่านี่มัน ใช่เลย เมืองลับแลที่กูเคยเล่าให้ฟัง
ฝ้ายชูภาพถ่ายซีเปียใบเก่าๆที่ขอบกระดาษเริ่มเปื่อย ข้างหลังภาพเขียนด้วยหมึกจางๆว่า บ้านใต้เงาเมฆ พร้อมลายเซ็นตัวบรรจงชื่อ หมอก ในภาพนั้นคือหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางขุนเขามีหมอกบางๆคลุมอยู่ตลอดทั้งภาพ แปลกตาตรงที่ไม่มีร่มเงาของต้นไม้หรือคนในภาพเลยแม้แต่นิด
เมืองลับแลมันมีจริงเหรอวะ
วินขมวดคิ้ว
ถ้ามันไม่มีจริง แล้วภาพนี้มาจากไหนล่ะ
ฝ้ายตอบด้วยสายตาจริงจัง
และนี่
เธอล้วงเอากระดาษอีกแผ่นออกมา
จดหมายที่แนบมากับภาพ มันบอกพิกัดอยู่ กลางป่าทางเหนือที่ไม่มีอยู่ในแผนที่
เต้ย เม จ๊อบ และวิน มองหน้ากันอย่างลังเล แต่แววตาของแต่ละคนกลับมีประกายอย่างเดียวกัน ความอยากรู้ และกระหายในการค้นพบ พวกเขาเป็นกลุ่มเพื่อนนักถ่ายภาพที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมหาลัย รวมกลุ่มกันทำช่องสารคดีแนวลึกลับธรรมชาติ Shadow Snap มีทั้งผู้ติดตามที่ชอบแนวผจญภัยธรรมชาติ และกลุ่มที่ชอบเรื่องเหนือธรรมชาติ
กูว่าเราไปถ่ายสกู๊ปนี้กันเหอะ
เต้ยพูดขึ้นในที่สุด
เรื่องเมืองลับแลแบบนี้ ถ้าทำได้จริง จะเป็นคอนเทนต์ที่เปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะ
7 วันต่อมา รถตู้คันเก่าเคลื่อนตัวช้าๆเข้าสู่เส้นทางดินแดง พ้นเขตถนนลาดยางสายสุดท้าย หมอกเริ่มคลุมลงตั้งแต่บ่าย แดดอ่อนราวกับอายตัวเองที่ยังส่องมาไม่ถึง GPS เริ่มเพี้ยนแล้วว่ะ จ๊อบรายงานขณะเช็คจอเรดาร์
ก็ใกล้ถึงแล้วไง ตามพิกัดนั่นเลย อีกไม่กี่กิโล
ฝ้ายตอบ บริเวณนั้นเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีแมลง และแม้แต่ลมหายใจของธรรมชาติก็ดูจางลงเรื่อยๆ เมื่อถึงจุดสุดท้ายที่รถไปได้ พวกเขาต้องเดินเท้าต่อ เข้าไปในป่ารกร้าง ทางชันที่ไม่เคยมีใครบันทึกไว้ เสียงแหบของกิ่งไม้ที่เสียดสีกัน ฟังดูคล้ายเสียงกระซิบเบาๆใกล้หู
มีใครได้ยินอะไรไหม
เมถามเสียงแผ่ว
ลมมั้ง
วินตอบแต่สายตาไม่แน่ใจ เต็นท์ถูกกางตั้งแคมป์ริมลำธารพวกเขาตั้งกล้อง เตรียมแบต เตรียมไฟ พูดคุยเรื่องทิศทางการเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น คืนนั้น กล้องอินฟราเรดของจ๊อบที่ติดทิ้งไว้เพื่อจับภาพสัตว์ป่าระหว่างคืน จู่ๆก็แสดงภาพเคลื่อนไหว เป็นเงาเลือนรางรูปร่างคล้ายคน เดินผ่านหน้ากล้องไปอย่างช้าๆ แล้วหยุด หันมาทางกล้อง เงานั้นไม่มีหน้า เช้าวันรุ่งขึ้นจ๊อบเปิดกล้องให้ทุกคนดู สีหน้าของทุกคนเคร่งเครียดทันที มันไม่ใช่สัตว์แน่นอน จ๊อบพูดชัดถ้อยชัดคำ
นี่มันยังแค่วันแรกนะ
เมย์พูดเบาๆ
แต่เหมือนเรากำลังถูกจับตามองแล้วว่า
เต้ยหยิบภาพเก่าขึ้นมาดูอีกครั้ง พลางพึมพำ เมืองลับแล ถ้าหมอกนี่คือประตูเข้า เราอาจเข้าใกล้มันมากกว่าที่คิด เงาในภาพขยับได้ไหม เสียงนกยังไม่กลับมา หมอกหนายิ่งขึ้น และเสียงกระซิบก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง จบตอนที่หนึ่ง ตอนต่อไปข้ามเขตแดน จะพาเข้าสู่จุดที่พวกเขาหลุดเข้าสู่เมืองลับแลอย่างแท้จริง มีเงาลึกลับ วิญญาณเร่ร่อน และบางอย่างเริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ ใจกลางของกลุ่ม ขอบคุณที่รับฟังโปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ